คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปิดการแข่งขันเปตองมหากุศล รายได้สมทบกองทุนหมอเจ้าฟ้า ที่สนามเปตองหอศิลป์ มช.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ณ สนามเปตองชั่วคราวข่วงพยอม หอนิทรรศการศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงศ์ โฆษชุณหนันท์ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเปตองมหากุศล ครั้งที่ สามสิบสาม ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เพื่อนำรายได้สมทบกองทุนหมอเจ้าฟ้า คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำหรับจัดสรรเป็นทุนสนับสนุนให้อาจารย์แพทย์ไปศึกษาฝึกอบรมวิชาการชั้นสูงในแขนงวิชาต่างๆ ณ ต่างประเทศ รวมถึงจัดสรรเป็นทุนอุดหนุนการศึกษาให้แก่นักศึกษา หก คณะ กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ ในสังกัดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ สำหรับการแข่งขันเปตองมหากุศล ชิงถ้วยพระราชทานในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงได้จัดกำหนดการแข่งขันเปตองมหากุศล ณ สนามเปตองชั่วคราว ข่วงพยอม หอนิทรรศการศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม โดยมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันกว่า สองร้อย ทีม สำหรับรายได้จากการแข่งขัน จะนำไปสมทบกองทุนหมอเจ้าฟ้าต่อไป
ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน นักกีฬาเปตองที่เข้าร่วมการแข่งขัน บริษัทห้างร้าน ธนาคาร องค์กรต่างๆ สื่อมวลชน ผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ความอนุเคราะห์ ร่วมมือร่วมใจสนับสนุน และประชาสัมพันธ์ การจัดการแข่งขันเปตองมหากุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในครั้งนี้เป็นอย่างดี และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนที่ดีเช่นนี้อีกในโอกาสต่อไป ขออวยพรให้การจัดการแข่งขันเปตองมหากุศลในครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงด้วยดีตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันเปตองมหากุศล ครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ลูกที่สองนะคะ ไปแล้วค่ะ ฮึบโอ้โห
ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม วลิศรา ทินนา news24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน